สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมฟ้า TNK นะครับ ทุกคนได้ยินหรือเปล่าไมค์ผมอยู่ตรงนู้น โอเค เอาโอเค เอาใหม่ เอาแล้วผมก็สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมฟ้า TNK นะครับ วันนี้ผมโคตรตื่นเต้น คือผมได้ของมาแล้วก็แบบผมมาเปิดคลิปให้ทุกคนดูเลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคือผมตื่นเต้นมาก อันนี้คืออุปกรณ์แรกของช่องเรานะ และมันคืออะไร อุปกรณ์แรกของเรานะ นี่นะครับกรรไกรนะครับ นี่ กรรไกร คืออุปกรณ์แรกของช่องเราผมโคตรตื่นเต้นเลย วู้ตื่นเต้นมากๆผมเก็บตังค์ซื้อเองเลยนะเนี่ยแคป เฮ้ยไม่ใช่ สิ่งที่ผมได้มาไม่ใช่กรรไกรนะครับ แต่มันคือ จ้าดาดา แต่มันคือตัวนี้นะครับ นี่ ถุงผ้า เฮ้ยไม่ใช่ทุกคนลองดูสัญลักษณ์ตรงถุงผ้า ทุกคนลองดูสัญลักษณ์ตรงถุงผ้ามันเขียนว่าอะไร GOPRO อ๋อโอ เค นี่ก็คือ GoPro Hero 8 เนี่ย ว้าวเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาทำการเปิดกันเลยนะเดี๋ยวเราก็จะไปเปิดกันแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยมันจะเป็นยังไง เราก็เปิดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เราก็ได้มาเท่านี้นะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์แรกของช่องเรานะครับ นี่ GoPro Hero 8 นะครับ โอเค แล้วก็เปิดเครื่องกันเลย หาปุ่มไม่เจอ เปิดเครื่อง นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้ว GoPro เอ้าขึ้นเลยเนี่ย นี่นะครับเราก็ได้ GoPro มาแล้ว เวอร์ไปหรือเปล่า ชาร์จแบตมาให้ด้วย โอเคแจ๋วเลย มาก็ได้อุปกรณ์แรกของเราละ นะ โอเค แล้ว ผมก็มาบอกกันแค่นี้นะผมก็ยังใช้ไม่เป็นหรอก แล้วคลิปหน้าก็ผมก็น่าจะเอา GoPro มาถ่ายคลิปแล้วนะครับจะไม่ได้ใช้มือถือ งอกง่อยของผมละนะ งั้นผมก็เอามาบอกเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ภูมิใจมากๆและรักทุกคนมากๆครับ และทุกคนก็คือแบบ คือเป็นแรงบันดาลใจให้ผมซื้อ GoPro นะเพราะผมตั้งใจอยากทำ YouTube ไงเพื่อความสุขของผมนะความสุขของคนดู หรืออาจจะเป็นความทุกข์ของคนดูวะ ฮะทุกคนดูคิดว่าไง เป็นความสุขหรือความทุกข์ฮะเม้นไว้ด้วยโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปเลย แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สุสยานเฮ้ย อะไรเนี่ย ก็ สู่10 ล้าน sub เฮ้ย 1,000 sub ยังไม่รอดเลย ขอ 1,000 sub นะทุกคน 1,000 sub ให้ฟ้าเถอะ คนดูอ่ะ ยอดวิวมันสูงเลยแต่ว่า มันไม่ผู้ติดตามมันไม่ขึ้นน่ะ กดติดตามกันให้หน่อยฟาดว่าล่ะสาธุกดติดตามกันให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันครับ